เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น้อยไปนั่น
สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันเมืองครับ นี่ครับพากันหาหนูกินแบบ ง่ายๆครับผมอยู่ใต้กล่องไม้กล่องฟืนครับ <laughs> นี่ครับ วิธีเอออยู่เถียงมา เถียงหน้าเบาเลโคครับผมมือนี่ เมนู แซ่บๆกันครับ หาบ่ต้องไปหาไก่ครับผมอยู่ใต้กล่องฟืนนี่ละ อืม นี่ครับคุณพ่อ บาวเลโคครับผม คุณพ่อจะเฮ็ดเมนูหยังครับเนี่ย
ความถึงสิหมก
โอ้สิหมก
ความพร้อมหมกน้ำ
หมกหนูครับผม
หมกหนู
อันนี้ของ
หนูบ้านเฮา
เซฟไซเพิ่นได้มาแต่เมื่อคืนพุ่นละครับ ได้หนูพุกมาว่าซั่น อืม นี่คุณพ่อเพิ่นอยากกินหมกครับผมมันก็เลย ลงมือเองเลย สูตรคุณ พ่อตำตะไคร้
หมกเครื่องอ่าตับตะไคร้เย็น
นี่แหละครับ อืม อืม นี่ นี่ของคุณพ่อสิหมกป่ะนี่
แม่นแม่นแม่น
โอ้นี่ครับ นี่สิอ้อมครับ อันนี้
ตักเจียวใส่เขาก่อน
มันเป็นหนูพุกครับผม
พอแล้ว
อืม เดี๋ยวเพิ่นหาตำใส่เองก็ได้ดอก เอาสูตรคุณพ่อเลยหมก อืมหมกใส่ใบตองครับ
บ่บ่บ่ เอาเล็กน้อยอยู่แล้วผมพักใจยังดี
เอาผักใส่ ผักใส่บ่ใส่มาแนวออมเลย
ดิ
อันนี้
ผักใส่เถียงไว้พันมาสิ
นี่แหละครับ หามาเติมกันใส่กับออมออมอีกครับผม
เถียงไว้พันมันเอาเลย
เตรียมแซ่บอืม
เอาครับ
อืม
น่าจะเลย ฟักแล้วเราสิ
อืม
อืม
ขี้พ่นก็ฟักใส่แล้ว
อืม
อืม
โอเค
เอ้ยนี่ครับ
มีดกูบ่ดีว่ะ
อืม
บ่ได้ดวงนึงว่างอยู่
เฮ้ย
ข้างเคียง
ค้างเพียงเท่าไหร่
ได้ไหม
ครับสิหมก หนูใส่ ปีกล้วยครับผม
ปลีกล้วย
เมนูเด็ดเลยล่ะ
ปลีกล้วย กดดูสิเรานั่นล่ะ
ครับแม่นบักฮุงนะครับ ปีกล้วยครับผม
ปีเด้อนี่ปลีไปใส่เดือนเด้อนี่
อืม
ถูกไหมว่า
วัดเดือนปีแหละครับ
ปลีใส่เดือนเด้อนี่
อืม อืม
รอบปี
อืม
มันรอบเดือน
โอ้ยหายากเด้อ
หาถึก หาถึกจ้างก็โอเคหาบ่ถึกจ้างก็ เรียบร้อยกันเด้อ
อืม
จบ
นี่ครับผมได้หน่อไม้ กับเปรี้ยวมาขายดอกวะ
มันไม่กับมกเด้กัน
อืม หมกกระไรการในกันแกงก็แซ่บ
มึงแม่มึงอันนี้ใส่แม่นี่
เออโอ้โหเจ้าบุงยางเพิ่นให้ตรงเจ้ารถ
บ่
อืม
ประชาจะคก
อืม
บ่
โอ้มาแล้วเว้ย
เดี๋ยวฟองเขียน
ตัวมาแล้วที่
อืม
พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวหงไหม
โอ้
สวัสดีครับ
ปาดน่ารักจังเลย โอ้เป็นไปหาอย่างมากนี่ครับเนี่ย
เลยใช่ใช่เซฟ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 
โอ้คือมีปรากฏป่ะ
ปลาคนที่นี่ปลาขยง
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุก
นี่ครับเพิ่นลงไปตึกแหมาเอาพ่อบ่เห็นเพิ่นอยู่เถียงครับ
ไม่ได้ไปหา ยังเหลือ
ครับ
มาหาพบกันเมื่อใดว่าสันท้าเมื่อก็บ่รู้
อืม ใส่ไผ่อีตูความครับหอม
ใส่พริกล้อมาใส่ด้วย
ๆอืม
อีสอง โอ้กูไปแหวนกันหมดแล้วอ่ะ
อืม ครับ ใส่ลูกลูกโดดความ
หาเว้ยมา
อืม
หมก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 
เอาเอา
ใครอยากเซฟมาอยู่
ดีผม
เซฟเฮ็ดคักๆแล้วก็สุดท้ายเนี่ยย่างหาผมม่วงสุกเนี่ย
อืม
ผัดสีเหลี่ยว
โอ้ยใส่ใส่ปากเค็ม
ไว้แล้วแรง
อืม
ปลาเลี้ยงบ่ปลาหน้านี่หากินยากอยู่เด้ แย่งปลา
ครับ
หญ้าใบแล้วนี่
ไปสามหมกเป็นต้นครับ
เอาให้มันกันนะ
โอ้ยนี่แหละ
ให้ไปไกลปลาดุก
โอ้
อืม
โอ้ยข่อยมาหลายเด้
สี่น้ำลายสี่พันสองหมากห้าบาทแล้ว
โอ้ยไปขาย
ความหนูสูตรเซฟใส่ครับผม
เดี๋ยว
ใส่ผักใส่พร้อม
ข่อยจะมาขายให้
ครับใส่เขือสูตรเซฟเป็นแน่นอนอยู่แล้วครับ
ไม่ต้นหวน
อืม
โอ้โห
ตำหูน้อยผมครับ
นั่งเลือด
ข่อยก็งามอยู่
เรื่องต้องไปฮอนบ่
พ่อยัง
อืม
เออห่อเมียง
อืม เนื้อจึงนุ่มเลย
เที่ยวเขาลงสิบบาท แล้วบุญป้า
โอ้ยเลยครับ ออมหนูสูตรเข้มข้นของเซฟใส่ครับผม
ใส่เดี่ยวก็ต้อง
ใส่ลูกโดดแล้วครับที่นี่
พอดีกินเนื้ออ้วนพร้อม
ครับคุณแม่เพิ่นกำลังตำบัก
คนใหญ่เลยมึงก็
ฮุงให้ครับผม
ต่อไปบ่เป็นตาบ่เป็นตา
ของคุณแม่
ยี่สิ
มาเล่าน่ะกินไก่น้อย บักโก้พอดีเลยอยู่นี่
อันนี้สูอ้อมเห็ดโอ้แกงเห็ด
มันบ่เบิดบ่เศร้าเด้ไอ้จูบมืออยู่ไหนก็ทำเด้
ครับออมหนู โอ้ หลายตัวนี่แม่
โอ้
โตเนาะหลายเลย
เอาเออคนลงเนี่ย
ยัง เอาบ่
ลงหัว
ว้าย
เออ สั่งแล้วเออ
เอาผักใส่ที่หลังครับผม
ผู้ไปยัง
นี่ละเขาเอิ้นผักใส่ครับผม อืม
อืมมันผ่อนอยู่
อืม แม่นนี่แหละ สูตร
ที่กันนี้เขาเอาค่าใจ
ผักนั่งเลือดป้าด
อืม
โอ้โห
ไปรับแนวแมนเอาหลายกับเนี่ยว่าเดี๋ยวจะใบมัน
อืม
แล้วเขาที่เลิศมันมีแนวที่กินอยู่แล้ว
ยึดยังไงมั้ย
อืม
ขาว
ข้าวใช่ ลาบเยอะ
เดี๋ยวบอก
อย่างครับ
ร้อนถึงแดด
เดือดคือ
แต่แต่ก็ขอนี่ที่ แต่ผมที่หนูได้
อืม
เปิดน้ำออก แต่ว่า บ่เสียบนี่ลงทุนไปเอาผักไส้ มาใส่คักๆบ่เสียบไปมันหูไปก็บักไส้เป็นผู้เฮ็ดคักๆเสียบไส้เอาไปเอาผักไส้ มาใส่เอาหมู
เอาคนอยากว่ากินดิ
อืมอิ่มแล้วก็มา
เศร้าแล้วหิวเขาวแห้งแล้วใส่ปลาเดียก โม่เบิ่งต้นแล้วกินเขาว
อืมงั้นแล้วละ
ฉีกปลาเดียก
ที่ยิ้มรู้แต่ว่า
อือ
ผู้เดียวมันบ่แซ่บ
เนี่ยเขาเขาเนี่ย
ไม่ได้กินน้ำหมูอีกบัด นี่อันนี้เขามันถึงแดดมันได้กรอบ
เอาน้ำออกมันก็
เดี๋ยวเขาจะบอกอืม
หายแล้ว
ครับครับ
โอ้สุดยอดครับ
อืม
ว่าแล้วมันสิกินหัว ความบ่ดี เดี๋ยวจะกินเองบ่
นี่เนี่ย
น้ำนี่เนาะ
แม่เรากินอยู่นี่อยู่ภาคอีสานไทย
น้ำยังไง อืม
เต็มไปในป่าหญ้าในในในป่ามัน
เอาเดี๋ยว
นี่ไงเวียดป้าคล้องกูว่ามันเป็น ทางรถไฟ
หนูขอ
อยู่ร่วมกัน
ป้า ป้ายาไว้บ่
มึงก็บอกนี่ไปใส่มึงบอก
อืม ใส่มันก็ถึงก็ใส่ไปเรื่อยๆให้ไปอย่างไอ้บ่วง ห้องมันบ่ได้จะเป็นห้อง
มันบอกซุมือนึงอยู่ครับ มันบอกซุมือมันจะเสีย
ข่อยไปนั่งฟังข่อยไป ข่อยเอาข้อยขึ้นมา มันจะมีหูหนึ่งเงิน อยู่ทางยางอยู่เดี่ยน ว่ามันสิไม่กรอบ ก็มันทำเป็นเสียงหนู กระยุกเลิก ปวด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 อยู่ขนาดว่า
ก่อน
มึงบอกว่าอยู่หรอเว้ยมึงขึ้นนี่
ว่าหันมือคักเด่น รถออกสมือแล้วเนี่ย
ต้องออกสองมือ
ออกตาย
สองมือแต่มันออกจากตัว
มีก้อนแล้วออก
กินใจพื้นหนู
วันมือหนึ่งสองสามมือขึ้น
เลย
เนี่ย
หลังมันออกอยู่มันก็ออกมาร้อนต้นแท่นล่ะ
เขามันสั่งเลยเขาจะว่า
ออกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็มิดไปเลย
อืม
อยากสนบ่แซ่บมันต้องโกนไปเลย
รู้มันตัวหัว
แดก
ไข่แล้ว ไข่ออกแล้ว
ถู
เมื่อไหร่มันใส่ก็บ่สบายสบายได้เศร้าเปียกตัว
แล้วห้องร้อนขัวมันก็คืออยู่เนี่ยคือว่าไม่กวางไม่ใครเหรอเอาไปขัวแล้ว ต้องโกนทูอยู่
ลูกแล้วบ่ นั่นดิ
ใช่
เจ้าสิใส่สามสัวติ
โอ้ยหาเลยมันไหนสบนี่มันละนี่ไปตัด
เนี่ย
ตัดไม่เห็นยังมึง
สามตัว สามตัวตั้งทีม
อืม
ตัดตัดไม่ยังมันจะยับไม่อีกเนาะ นั่งมาสุดไม่พี่
ละเอาซ้ำนั่นล่ะ จะมาเห็ดงอกลงมาทางหน้า
มันหนายังเฮ็ดเป็นอย่างนี้เหรอมันจะไปหา
อืมตีกันลงเอามีอยู่ดอกก็จะหามาให้ดอกคือมันตีทางนั้น
มันสายยางมัน หนักว่ะ เอาจำนั่นล่ะ
เห็นเป็นโมเดิร์นไหม
เอาพังของพ่อเรื่องมือบ่มือเรื่อง
แล้วไม่ถึง
ใส่
แล้วก็ปาดแมวหรอกหนอนไก่ ไม่นะ ปาดไม่นะ บ่ตาดปาดออกปล่อยไม่เห็นแล้ว
ไม่นั่นดอกมีอยู่ดอก อยู่ได้อยู่ซ้ำนั่นอย่าไปหามาใส่บ่มี
ไปหามาเฮ็ด
ท่านซื้อบ่มี
มันสิยุ่งยาก นาน จะบ่ยาก
ไปสิหาอันนั้นมาให้ดอกอันจะเริ่มลงมาทางหน้า
โอ้ยพ่อ พ่อใหญ่ป้อมเราอยากได้
อืม
ไปแก้ก่อนเคลียร์ก่อนเนาะ
นี่ครับโอ้อ่อมหนูเซฟใส่แซ่บดีว่ะ
มันมันเมียบ่นั่น
โอ้ยมันสิมี
ห้าขวบเอ้ยสมพ่อมันขี้เหนียว
แต่เขาสิว่าซาติมันสิมีเมียได้เมียของเขาแล้วเขาเจ้าสิว่าบ่
บอกได้ล่ะ
ได้บ่ หมดเลย
เซฟใส่กับเมียล่ะถ้าญาติมันตัวใหญ่ๆเพิ่นนี่
กูบอกแล้วว่าให้มึงรับผิดชอบเอาว่าตัวขาเงาๆนี่
อืม
ขาเงาคือมึงมึงรับผิดชอบเอาเลย
เพิ่นกับเจ้ามาแย่งเลยล่ะ
ว่าเดี๋ยวมาแย่ง
อืม
หางาหาโยให้มันกินนะมึงรับผิดชอบเอาได้รับผิดชอบกินพ่อเอาตัว
อืมเพิ่นก็ เพิ่นก็เกี่ยวหญ้ามาให้มื้อละสอบสองสอบไปเลยล่ะ
มันบอกมันขาเงาคือมึงไม่รับผิดชอบเอาตัวเสียค่าขาตัวมึง
อืม อืม นี่แหละครับหมก
ว่าโทรไปเอิ้นตัว
หมกหนูหมกใส่หม้อเลยครับ
สิมาพี่เลยบ่ใส่ฝุ่นแล้วมันยังไง บ่หรือว่าจะเข้าบ้านเขาเมื่อในบ้านก่อน
เห็นไหมครับ กินข้าวแล้วว่าก็มุ่งหลังหลังคาเฮ็ดคอกคอกควายให้บาเลโคครับผม เอ้า เซฟใส่ฟอดจักบาทก็ได้ <laughs> แต่เก่า สาย สาย ไอ้บัวหนาหาน <laughs> หมอลำด้วยครับก็บัวหนารถแห่ <laughs> ได้การได้อนั่น <laughs> เออดีใจหลายได้เฮ็ดคอกคอกควายกันสิแล้วเลี้ยว <laughs> นะครับบวนๆครับผมอีสานบ้านนาครับผม เฮ็ดมุงหลังคา ซอยคุณพ่อเพิ่นครับ ยินดีมีแห้งกับทุกคนครับพบพ้อกันใหม่ครับผม ติดตามไปเรื่อย ดนตรีก็เล่าใจให้ได้อยู่ดิม่วนคัก เซฟใส่ ฟอนจนไงขี้ควายบนแดงดับหมดแล้วครับ <laughs> อยู่ดีมีแห้งครับผมสวัสดีครับ <laughs> อืม